สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพ่อค้าจะทำการ หมักปลาดุกย่างให้ดูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวพ่อค้าทำคลิปให้ดูให้ใหม่นะครับผมเผื่อเพื่อนๆไม่เข้าใจนะ สูตรนี้เป็นสูตรใช้กับปลาดุกสี่ตัวโลนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัว นะครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่าตะไคร้ใช้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวจะ หั่นให้ดูนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆหั่นให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยนะ สำหรับใครนะครับเพื่อนๆนะครับที่มีรากผักชีด้วยก็ผสมรากผักชีไปด้วยก็ได้นะครับสัก สามสี่ รากนะครับ ผสมเข้าไปเพิ่มความหอมนะครับดับกลิ่นดับกลิ่นคาว นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องชั่งนะครับกะระยะเอานะครับกะปริมาณเอานะครับเยอะหน่อยไม่เป็นไรนะครับเราอะที่เหลือเราสามารถนำไปยัดเข้าไปในตัวท้องปลาดุกได้นะครับดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเรานำไปปั่นนะครับ เสร็จแล้วครับปั่นเสร็จแล้วนะครับปลาดุกสิบ สิบห้าตัวถึงยี่สิบตัวนะครับ อาจจะเยอะหรือว่าต้องปรุงนะครับมีสีนะครับสีแดงนะครับมีเกลือมีรสดีนะครับ แล้วก็มีผงผงนัวนะครับผงผงชูรสนะครับผมเตรียมไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาหมักกัน